ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ฟรีโตสจะมาแปลงร่างเป็นมนุษย์เพชรนะครับทุกคนเพื่อมาช่วยพี่หวานนะครับซึ่งความสามารถของเจ้ามนุษย์เพชรก็คือถ้าเรากินอาหารนะครับเราก็สามารถขี้มาเป็นเพชรได้นะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ดูคลิปกันเลยนะครับไปกัน ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะ
นี่ท่านผู้ชมผมกำลังเนียนเป็นบล็อกเว้ย
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูมาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะทุกคนเปล่าที่เรามาเอาชีวิตรอดเนี่ยทุกคน
ทุกคนเห็นปะเนี่ยบล็อกผมอะมันจะสีแปลกๆอยู่บล็อกเดียวเว้ย นี่ บล็อกกระโดดได้ บล็อกกระโดดได้
อู้ทุกคนจะเบื่อหรือยังเนี่ยโอ้แล้วก็แบบว่าถ้าน้องๆต้องการจะดูอะไรหรือว่าคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่หวานที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหวานจะไปเลื่อนอ่านนะแล้วก็จะมาแบบว่าทำให้น้องๆดูกลัวน้องๆจะเบื่อเอาก็ได้ค่ะทุกคนจุดประสงค์ในการชีวิตรอดของเรานะคะ
มันเป็นบล็อกที่สีไม่ค่อยเนียนนะผมว่าพี่หวานรู้แน่เลยแต่พี่หวานไม่มีวันรู้นะว่าผมเป็นใคร จึ๊บ อะจึ๊บ
ทุกคนก็คืออ่าไม่มีอะไรเลย
อะจึ๊บ
<laughs> คือเอาชีวิตรอดนะคะทุกคนก็คือการสร้างบ้านแล้วก็เอาชีวิตรอดดำรงชีวิตไปตามปกติ
ก็วันนี้ผมจะมาช่วยเป็นมนุษย์เพชรนะครับผมเป็น
แต่ว่าแต่ละคลิปที่เราทำมาเนี่ยไม่ปกติสักคลิปเลยค่ะทุกคน
เพชรแมนอะไรเงี้ย แบบว่าเป็นแบบ
<laughs> งั้นก็เอ่
คนที่รวยที่สุดอะ
อ
แบบว่าเพชรเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดใน Minecraft ใช่ไหม
แต่ละทีเราทำอะไรนะเราหาอาหารใช่ไหม โอ้และอาหารมันก็หาง่ายเลยทุกคนเพราะว่าทุกคนจะสังเกตนะเวลาที่หวานหาอาหารเนี่ย
นะครับ แต่ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะ Netherite น่าจะแข็งแกร่งกว่าอุ้ย
มันจะเป็นต้นหญ้าที่มันไม่เหมือนใครอ่ะเดี๋ยวหวานขอวิ่งหาก่อนนะเดี๋ยวหวานจะบอกน้องๆแต่น้องๆแบบว่ามี
แอบก่อน ต้นหญ้าที่มันไม่เหมือนใคร
mod หรือว่ามีอะไรหรือว่าเล่นเกมอยู่แล้วเจอก็จะสามารถแบบว่าหาอาหารได้ง่ายๆโดยไม่ต้องฆ่าสัตว์นะ
ถ้าอยากได้ต้นหญ้าที่ไม่เหมือนใครเดี๋ยวพี่จะเสกให้ละกันนะครับน้องน้ำหวานแต่ขอตั้งปมแป๊บนึงนะพี่น้องน้ำหวาน
นี่ทุกคนสังเกตที่หญ้านี้นะคะที่หวานแบบว่ากินกินทุกๆคลิปอ่ะ
นี
มันจะไม่เหมือนหญ้าปกติคนลองเทียบกันนะหญ้าปกติหญ้าอย่างนี้มันจะเป็นหญ้าของ
่ ตั้งแป๊บตั้งแป๊บ
mod นะคะ ทุกคนนี่พอเราทุบออกมาปุ๊บจะมีพวกผักแล้วก็ผลไม้เยอะแยะโอ้โอ้ my
อ๋อ อุ้ยอุ้ยหวานเห็น พี่หวานเกือบเห็นแล้ว อุ้ยอนาคอนดา
my god โอ้ เอาเอาทำไมหญ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ยากขึ้นเพราะงูเว้ยมันเป็นงูแบบ
เอาทำไมเอาทำไมหญ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
งูศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยแต่อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นทุกคนประเด็นคือไอ้งูเนี่ยตอนแรกเราเกือบไปวิ่งตัดหน้ามันแล้วเชียวทุกคนโอ้ย
งูศักดิ์สิทธิ์ไงงูศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยจะโดนมาฉกเข้าทำไงดีวะเนี่ยไม่สิเนี่ยมันงูอนาคอนด้านี่มันไม่ฉกคนมันแบบว่าเหมือนเอาลำตัวมันมารัดตัวเรา
งู
แล้วก็จะเขมือบเราลงไปโอ้น่ากลัวดีนะโอ้โอ้โอ้
ศักดิ์สิทธิ์ เขียนงี้เปล่าวะ
ทำไมมันหมุนนี้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมีดอเด็ก
มันคิดว่ามันเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์หรือไงวะ
ต้องมีดอเด็กอีกงูศักดิ์
อะเฮ้ยทำไมมีป้ายอีกแล้วเนี่ยแปลกนะทุกคนเวลาเอาชีวิตรอดทีไรก็มีป้ายปักมาทุกทีเลยอะงูศักดิ์สิทธิ์ฮะนี่คืองูศักดิ์สิทธิ์เหรอ
สิทธิ์ อ่า อ๋องูศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อุ้ยไม่รู้เลยเนี่ยเอาไงดี
สามารถทำให้ผลผลิตงอกเงยนะครับ
สาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าเอาไงดีวะเนี่ยดีนะที่เราไม่ได้ไปตีมันเหมือนเมื่อกี้เหมือนจะเห็นลูกนกแวบๆนะ
ลูกนก
เออจะโดนกินเรื่องเออนั่นไงเดี๋ยวเราลองอ้อมไปสิเอ้ยมีอาหารแล้วโอ้ทำไมอาหารเยอะขนาดนี้วะเนี่ยขอเก็บก่อนแล้วกันจึ๊บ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 
<laughs> ฉันขโมย ฉันขโมย เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นนี่แล้วกันนะครับไดมอนด์แมน
นี่ไปไหนแล้วน้องน้องนกเอาน้องนกหายไปแล้วอ่ะเอาน้องนกล่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะอย่าบอกนะว่าโดนกินไปแล้วอ่ะเออ
ไง
น้องไงฮะไงไหนวะไดมอนด์แมนด้านบนฮะอ้าวเอาน้องน้องนกนี่ทำไมน้องนกไปอยู่กับนายได้ล่ะอุ้ยปล่อยน้องนกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย นี่แหละนี่แหละน้องนกทุกคนอ่ะน้องไม่ให้จับอ่ะอึ๊บอึ๊บอ่ะเอ้าอะไรอ่ะทำไมฉันจับไม่ได้นายมีปัญหาอะไรกับน้องนกของฉันไม่ทราบหรือว่านายเป็นเจ้าของ
แม่มันตัวสีเขียว
บ้าฉันว่าไม่ใช่หรอกเพราะนี่มันเป็นป่าแม่มันตัวสีเขียวฉันก็ไม่ได้ฉันก็ไม่ได้จะเอาน้องไปซะหน่อยฉันก็แค่อยากอุ้มน้องเล่นเฉยๆเออเอ้ยเดี๋ยวว่าแต่นายเป็นใคร Diamond Man ก็คือเป็น diamond เหรอ
ฉัน ฉันคือไดมอนด์
ก็ เออว่ะทำไมตัวนายเหมือน diamond เลยอ่ะนี่นายเป็น diamond ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันคือไดมอนด์ทั้งตัวเลยอะ
ฉันคือ diamond เฮ้ยแปลว่าชิ้นส่วนของนายจะต้องขายได้ราคานะสิใช่ไหมเฮ้ยเป็น diamond จริงเหรอไหนขอไหนขอจับหน่อยสิชึบชึบชึบเฮ้ยแข็งอ่ะแข็งมากเลยอ่ะ
ฉันสามารถ ผลิตไดมอนด์ได้
เฮ้ยนี่นายเจ็บไหมเนี่ยเวลาฉันตีเนี่ย
จาก การ
เฮ้ยเหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทุกคนฉันสามารถผลิต diamond ได้จากการกินอาหาร
กินอาหาร ฉัน กินแล้วขี้ เป็นไดมอนด์
บ้า จริงเหรอฉันไม่เชื่อไหนไหนไหนลองอ่ะฉันลองให้ถั่วนายสองอันดูซินายจะสามารถผลิตได้หรือเปล่าฉันกินแล้วขี้เป็น diamond เออเออขี้เหรอก็คือขี้เหรอโอ้ถ้าบอกว่าขี้ฉันไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่แล้วอะถ้าบอกว่าเป็นอย่างอื่นก็
มันคือไดมอนด์จริงๆแค
ก็ว่าไปอย่างแบบว่าเอิมผลิตออกมาจากทางปากหรื่ออะไรอย่างนี้
เปรียบ
มันคือ diamond จริงๆฉันก็รู้แต่นายบอกว่ามันคือขี้ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะแตะต้องมันเท่าไหร่นะสิ
เทียบ เหมือนมนุษย์
เออเอาไงดีวะอีทุกคนเราต้องพิสูจน์สิว่าเราจะได้รู้ว่า diamond จริงหรือเปล่าลองเอาไป craft ดีกว่าแค่เปรียบเทียบเหมือนมนุษย์แค่เปรียบเทียบอ๋อก็คือก็คือเปรียบเทียบเหมือนมนุษย์อ๋อแต่ฉันจะบอกให้นะว่าขี้ของมนุษย์มันไม่สามารถเอามาใช้งานได้อะมันก็แค่ย่อยสลายแล้วก็หายไปมาเดี๋ยวฉันขอลอง craft หน่อยละกันอีนี่นายไปหาขี้มาจากไหนเนี่ย
ขี้ใคร
อย่าบอกนะว่านายไปหาเก็บมาจากขี้มนุษย์อะขี้ใครฉันจะไม่รู้ไหมเนี่ยจะไม่ให้ฉันทำไมฉันไม่ได้ต้องการซะหน่อยเฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วขี้เธอนั่นแหละไม่ใช่ซะหน่อยฉันเพิ่งผ่านมาเองไหนทุกคนเราจะลอง
ขี้เธอนั่นแหละ
craft ดาบดูนะว่ามันจะเป็น diamond จริงหรือเปล่าอ่าเอ้ยไม่ใช่ต้องเอาไว้ตรงนี้ stick ตรงนี้แล้วก็ diamond สองอันเอ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงไหมเนี่ยของจริงไหมเนี่ยอุ้ยฉันอุ้ยไม่ไม่เอาไม่อยากตีนกอะ
ฉันสามารถสร้างบ้านไดมอนด์ให้เธอได้
เอิมน่าจะเป็นของจริงนะทุกคน เป็นดาบจริงๆเลยอะความแรงก็คือโอ้โหเจ็ด Attack เจ็ด แล้วก็ speed ก็คือ หนึ่งจุดหก ก็คือดาบจริงๆนะเนี่ยฉันสามารถสร้างบ้าน diamond ให้เธอได้บ้าจริงเหรองั้นแปลว่าฉันต้องหาอาหารให้นายนะสิเอออาหารอาหารเดี๋ยวขอขอเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน
ขอแค่
คือฉันต้องหาอาหารให้นายเยอะๆใช่ไหมถึงจะสร้างบ้าน diamond ให้ฉันได้อะ
ขอแค่สองสแต็ก
คือจริงๆฉันก็อยากได้บ้านนะเพราะว่าแต่ละทีฉันอยู่บ้านไม้แล้วฉันโดน
ก็พอ
creeper ระเบิดทุกทีเลยอะขอแค่สอง stack ก็พอสอง stack นายคิดว่าการหาไดโอ้คิดว่าการหาอาหารมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือฉันจะหากินใส่ปากท้องตัวเองยังยากเลยอะเอิมงั้นนายเอาแค่นี้ไปก่อนละกันอ่าฉันให้ฉันให้แค่นี้ไปก่อนละกันอ่าเออแล้วก็อันนี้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 
ถ้าแค่นี้ได้แค่พื้น
อ่ะฉันให้หมดเลยมันฉันให้หมดเลยเท่าที่ฉันหาได้ฉันอยากรู้ว่าทั้งหมดมันจะได้มาเท่าไหร่อ่ะถ้าแค่นี้ได้แค่พื้นได้แค่พื้นเองเหรออู้เมื่อกี้ก็เยอะมากแล้วนั่นน่ะเอองั้นนายก็ปูไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปหาอาหารเพิ่มนี่ไงทุกคนเจออาหารแล้ว
ได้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 เลยเพื่อน
โอ้ทุกคนแบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในโลก
ศูนย์ เอ่อ
Minecraft มันจะมี Diamond Man ด้วยอะทุกคนเคยเจอ
<laughs>
Diamond Man ไหมคะถ้าเคยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะหรือว่าใครไม่เคยหรือว่าอะไรไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะแต่หวานเนี่ยไม่เคยเจอเลยทุกคน
มันไม่มีหรอกครับ นี่เป็นไงเจอกันแล้วไง
อืมเอาเป็นว่าเราต้องหาอาหารเพิ่มแล้วแหละอาหารเอ้ยนี่อาหาร
ตอนนี้เจอกันแล้วไงไดมอนด์แมนอะ
โอ้แล้วมันไม่ได้มีแบบว่าบ่อยๆด้วยสิทุกคนมันจะมีแบบแค่จุดละอันจุดละแบบจุดละฟุ่ม
อื นี่ Diamond Man
จุดละ พุ่มอะไรเงี้ยทุก คนมันไม่ได้หาง่ายแบบเยอะขนาดนั้น
Diamond Man สร้างบ้านเร็วมาก เพราะใช้คำสั่งนะครับ
โอ้แล้วข้างล่างมีแบบเหมือนเป็นพื้นดินแตกอะทุกคน
นี่เราต้องต่อขึ้นมานะครับ
มาเดี๋ยวเราจะลองหาอาหารเพิ่มอีก
ผมจะทำบ้านพี่หวานสไตล์แบบว่า
โอ้แล้วปากท้องแล้วก็ต้องกินด้วยสงสัยจะต้องหาเยอะแบบคูณสองแล้วแหละเนื่องจากการแบบว่าเอาไปใช้สร้างบ้านแล้วก็มากินเองเออแถวนี้น่าจะเอ้ยนี่ไงโอ้นึกว่าจะไม่มีซะแล้วกำลังจะเดินกลับหนีแล้วเชียวโอ้มีอันเดียวเองอะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันไหนว่า
สไตล์นี้แล้วกัน
Diamond Man เอ้ยนั่นไงโอเคโอเคโอเคดีนะที่เรามองเห็นทุกคนเพราะว่าใน map มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นสีฟ้านอกจากไอไอบานซอมบี้อะไรแหละมาไปหาซอมบี้แมนเอ้ยไม่ใช่โอ้พูดซอมบี้เยอะซะงงเลยไปหา Diamond Man กันดีกว่าฮึบเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเป็นเค้าโครงเลยนี่
ใช
ไหนบอกว่าได้แค่พื้นไงเฮ้ยแต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเออฉันไปหามาเพิ่มอันนี้นี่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 เอาไปย
่ โอ้ยขือบคุณเธอมากขอบคุณมาก
บอ่านี่ก็คือเยอะแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
ฉันจะได้กำแพงสักที่หรือยังอะ
ได้กำแพงละ
โอ้ย เออทุกคนตอนนี้เราก็หิวสงสัยเราต้องหากินเองบ้างแล้วแหละ
เหลือ ประตู
ได้กำแพงละเหลือประตูอุ้ยสุดยอดไปเลยโอเคงั้นฉันจะไปหาอาหารกินใส่ปากตัวเองก่อนแล้วกันเพราะว่าจะเริ่มจะหมดแรงซะแล้วสิ
เดี๋ยวผมจะบิดพี่หวานนะครับทุกคนอารมณ์แบบว่า
โอเคทุกคนเหลือแค่ประตูประตูมันจะมีประตู diamond ด้วยเหรอไม่มันต้องเป็นประตูปกติสิเออช่างไปเถอะทุกคนเอาประตูปกติก็น่าจะเหลือเฟือแล้วแหละไหนดูซิเฮ้ยเฮ้ยจิงโจ้เฮ้ยสวัสดีจ้าจิงโจ้น้อยน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ยแถวนี้มีเป็นฝูงเลยอ่ะอุ้ยมีลูกมันด้วยเออน่ารักจังเลยส่วนตรงนั้นก็มีไอ้เจ้า
ผมจะทำเป็นแบบว่าก่อสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคน
Diamond Man ที่กำลังแบบว่าก่อสร้างบ้านให้เราอยู่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
หนี
ส่วนฉันจะไปหาอาหารเพื่อปากท้องตัวเอง
มาใช้ฉัน ฉันไม่ทำแล้วเว้ยฉันจะบิดแล้วฉันจะเอาอาหารไปทั้งหมด
เออ เออ ไหนมีอาหารอีกหรือเปล่ามีอาหารอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจะรอเธอเอาอาหารมาให้อีกรอบแล้วกันนะ
เหมือนแถวนี้จะไม่มีเลยอ่ะ
แล้วฉันก็จะบิดเธอยังไงล่ะโอ้ยโอ้ยนกจะตายเหรอยังไม่ตายบินไปละ
โอ้ยเอ้ย ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ใช่จริงๆด้วยโอ้ทุกคนเออเสียงเริ่มไม่มีแล้วสิโอเคโอเคเอาตรงนี้แล้วก็กลับบ้านกันเลยดีกว่าทุกคนฮ่าฮ่า
โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาได้แค่รอพี่หวานมาให้อาหารนะครับผม
แล้วเราค่อยประหยัดการอ่าวิ่งกระโดดเอานะคะทุกคนอุ้ยตรงนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยอุ้ยหวานว่าพอตรงนี้น่าจะพอแล้วแหละ
เอาอาหารมาให้ผมอะไรเงี้ย แล้วผมก็ให้พี่หวานเอาไปหาอีกนะครับ แล้วก็ผมก็จะบิดนะครับก็คือผมจะทำไว้แค่นี้แล้วกันแค่นี้เอง
โอเค กลับบ้านเรา
ฮ่าฮ่า
รักรออยู่เออไม่ใช่ไม่ต้องกลับบ้านเรา Diamond Man รออยู่สินะ
คือได้แค่นี้ทุกคนคือผมโกงอ่ะอย่าง เงี้ย ไหนหวานอยู่ไหน
โอเคฉันกลับมาแล้ว Diamond Man เฮ้ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งอ้อม map เนี่ยถึงมันจะไม่ไกลก็เถอะแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเออโอเคเออคือไหนว่าได้กำแพงแล้วฉันนึกว่ามันจะเสร็จซะแล้วซะอีกคือยังไม่พออีกเหรอโอ้นี่ฉันกินก็ไม่พอแล้วนะเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างอ๋อโอเคก็คือ
ตอน นี้กำลังสร้าง
diamond พอแล้วใช่ไหมเหลือแค่กำลังสร้างขออาหารเพิ่มโอ้ต้องเพิ่มอีกเหรอเอิม
เข้าแค่ทางประตูนะบ้านหลังนี้
เอาเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันอ่ะอ่ะ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันส่วนที่เหลือนี้ฉันขอเอาไว้กินแล้วกันนะเข้าแค่ทางประตูนะบ้านหลังนี้
อีก ผมว่าต้องทำกับดักไว้แกล้ง
ก็ไปหามาเพิ่มอีก
ก็สำหรับตอนนี้นะครับแผนการของผมก็คือล่อให้หวานออกไปหาของให้ผมนะครับแล้วผมก็จะแกล้งทำเป็นว่าผมกำลังทำบ้านอยู่แต่ผมทำให้ไม่เสร็จนะครับแล้วผมก็ได้แอบวาง ที เอ็น ที ข้างใต้ด้วยนะครับทุกคน <laughs> เพื่อแบบหลอกหวานเงี้ยอารมณ์แบบว่า <laughs> แบบว่าแบบเออเออฉันฉันทำไม่เสร็จนะขอโทษทีฉันต้องกลับบ้านก่อนแล้วก็วางระเบิดเอาไว้แล้วหวานก็เซอร์ไพรส์มันจะฟักเลยนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมจะแกล้งหวานอีกนะครับ
เพิ่มอีกเหรอ โอ้โหแค่นี้ก็
ผมจะแกล้งหวานทุกคน <laughs>
โอ้แค่นี้ก็เดินมาเอ้ยอ้าวใกล้ๆก็มีทำไมเราถึงวิ่งมาตั้งไกลวะเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเคต้องหาเพิ่มสินะหรือพวกผลไม้พวกนี้มันก็ไม่สุกเลยสิทุกคนอันนี้สุกหรือยังวะอ่ะโอ้ยสุกแล้วโอเคโอเค ค่อยดีขึ้นหน่อยอันนี้หลุมอะไรวะเนี่ยทุกคนหวั่นว่าเราไม่ควรไปใกล้เลยถ้าตกลงไปเราจะต้องตายไหนดูซิ
นี่วางระเบิดวางระเบิดทุกคนวางระเบิด
น่าจะพอละมั้งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะไหนขอดูอีกสิ เออมีอยู่ตรงขอบขอบของภูเขาทุกคนสงสัยมันต้องโทรไปปรึกษาโมจังแล้วแหละว่าช่วยเพิ่มมอดไอ้นี่ช่วยแบบว่าเอาให้มาเยอะๆกว่านี้ได้ไหมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยโมจังความสำคัญของอาหารเนี่ย
ไม่สนิท ผมบิดหมด <laughs> โอเคทุกคนผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
เฮ้ย มันไม่ได้ง่ายเลยเนี่ยทุกคนในการหาอาหารและพืชผักนี่เนี่ย
ผมไปแล้วทุกคนนี่ครับ แผนการนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
มันมีทีละนิดทีละน้อยด้วยสิ ชึบโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละอย่าโลภมากไปหน่อยเลยหมายถึงเรานะไม่ใช่มันหมายถึงเราเนี่ยแหละเพราะว่าเรายิ่งหาเยอะแค่ไหนเราก็ต้องหาเพชรเยอะแค่นั้นอีกทุกคน
รอพี่หวานมา รอพี่หวานมา พี่หวานอยู่ไหนอะ หาพี่หวานแป๊บ นี่พี่หวาน
เอาล่ะทุกคนกลับบ้านดีกว่า
กลับมาแล้วมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่
ฮึบโอ้โห ห้ามตกเด็ดขาดเลยเนี่ยชึบแล้วเมื่อกี้วิ่งผ่านมาได้ยินเสียงซอมบี้เยอะแยะไปหมดเลยอะ
อืม ผมจะวาง
ฮึบ
แยแมงมุมแล้วกันแม่พี่หวานหนีทันนะครับเวลาระเบิดอะไรเงี้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบอ่าแล้วเขาบอกว่าต้องเข้าทางประตูอย่างเดียวเอิมคือเราจะเข้าทางอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ป้ายอะไรเนี่ยไม่สนิทผมบิดหมดอ้าวฮะหมายถึงอะไรไม่สนิทผมบิดหมดนี่เราโดนไอ้นั่นมันหลอกเหรอเนี่ยนี่เราโดนไอ้นั่นมันหลอกเหรอเนี่ยทุกคนเอ้าก็แปลว่ามันบิดเราแล้วนะสิเอาแล้วบ้านเราล่ะบ้านเรายังไม่เสร็จเลยนะโอ้อะไรเนี่ยเหลือแค่นี้เองอะทุกคนคือเราต้องต้องหาไม้มาสร้างเองเหรอโอ้ยเหลือไม้แค่สองอันเอิมอ่ะแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะโอ้ไงดีเนี่ยทุกคนคือมันหลอกให้เราไปหาอาหารตั้งเยอะเนี่ยโอ้เราดูหวานวิ่งอ้อมแมปสิเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยทุกคนโอ้ยช่างเถอะมาเข้าทางประตูก็ประตูอันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรทำไมต้องทำอันนี้ด้วยในเมื่อประตูมันก็เปิดได้เออโอ้ยโอ้ยโอ้
เหยียบดิ
เอ้า
ก็ไม่ก็ลาไปก่อนแล้วทุกคนเจอกันใหม่กันได้ครับผมโอเคนะครับบ๊ายบาย
อ้าว โอ้ยสวัสดีเจ้าวัวเอ้ยไม่ไม่หมายถึงอะไรเนี่ย